ผมว่าในสมรภูมิเซมิคอนดักเตอร์ของโลกเราเนี่ยมันมีราชาที่ครองบัลลังก์มาอย่างยาวนาน นั่นก็คือ TSMC จากไต้หวัน และ Samsung จากเกาหลีใต้นะครับ สองบริษัทนี้เนี่ยกุมเทคโนโลยีการผลิตชิปที่ล้ำหน้าที่สุดในโลกไว้ในมือ ชนิดที่ว่าใครๆก็ต้องมาจ้างผลิตจนดูเหมือนว่าคงจะไม่มีใครจะมาเทียบรัศมีได้อีกต่อไปแล้วนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าท่ามกลางสมรภูมิที่ยักษ์ใหญ่ทั้งสองรายนี้คุมเกมอยู่ อยู่ดีๆมันก็มีผู้ท้าชิงรายหนึ่งโผล่ขึ้นมานะครับ ผู้ท้าชิงที่ไม่ได้เริ่มต้นจากความได้เปรียบเลยด้วยซ้ำ แต่พวกเขาเกิดมาพร้อมกับภารกิจที่ยิ่งใหญ่ และต้องเผชิญกับมรสุมลูกแล้วลูกเล่าที่ถาโถมเข้ามา ผู้ท้าชิงรายนั้นมีชื่อว่า SMIC จากประเทศจีน เรื่องราวของ SMIC เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของบริษัทเพียงบริษัทเดียวนะครับ แต่มันคือมหากาพย์การต่อสู้ของบริษัทที่ถูกบังคับให้ต้องเติบโตท่ามกลางพายุ เพื่อความอยู่รอดของชาติพวกเขา เรื่องราวเรื่องนี้มีความน่าสนใจอย่างไรนะครับ ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Story. Powerful story. Inspire people.
สวัสดีครับผมดนทลาดลจากดล Blog นะครับและนี่คือรายการ Geek Story รายการที่จะมาเล่าเรื่องราวประวัตินักธุรกิจนักเทคโนโลยีเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีที่มีความน่าสนใจนะครับ วันนี้มาพูดถึงอุตสาหกรรมชิปกันอีกครั้งหนึ่งนะครับแน่นอนว่าในธุรกิจนี้เนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่ามีผู้เล่นที่เป็นเหมือนยักษ์ใหญ่ครองตลาดอยู่แล้วแบบเบ็ดเสร็จ มันมีที่ว่างให้ม้านอกสายตาน้อยมากๆนะครับเรียกได้ว่าชิปเองเนี่ยเปรียบเสมือนสมองของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกอย่างบนโลกตั้งแต่สมาร์ทโฟนในมือเรารถยนต์ที่เราขับ ไปจนถึงขีปนาวุธและเซิร์ฟเวอร์ เอ ไอ ที่กำลังเปลี่ยนแปลงโลก อย่างที่กล่าวไปข้างต้นนะครับว่าในสมรภูมินี้เนี่ยมันมีผู้ครองบัลลังก์มาอย่างยาวนานทั้ง TSMC และ Samsung แต่ตอนนี้มีผู้ท้าทายหน้าใหม่จากประเทศจีน นั่นก็คือ SMIC นะครับ เรื่องราวของพวกเขาเนี่ยน่าสนใจมากๆ ซึ่งถ้าพูดถึงเรื่องราวทั้งหมดของ SMIC เนี่ยก็ต้องย้อนกลับไปในช่วงปลายทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ จนถึงปี สองพัน นะครับ ในยุคนั้นเนี่ยจีนได้ชื่อว่าเป็นโรงงานของโลก ผลิตสินค้าอิเล็กทรอนิกส์สารพัดชนิดส่งออกไปทั่วโลก แต่มีเรื่องที่น่าเจ็บปวดอยู่อย่างหนึ่งนะครับ คือแม้จีนจะประกอบสมาร์ทโฟน คอมพิวเตอร์ได้ทั้งเครื่อง แต่สมองหรือชิปที่อยู่ข้างในเนี่ยกลับต้องนำเข้าจากต่างประเทศเกือบทั้งหมด โดยเฉพาะจากไต้หวัน เกาหลีใต้ และสหรัฐอเมริกา ให้ลองนึกภาพตามนะครับ จีนเป็นผู้บริโภคชิปรายใหญ่ที่สุดในโลก แต่กลับผลิตเองได้ไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของที่ใช้ทั้งหมด มันคือสภาวะของการพึ่งพาที่น่าอันตรายอย่างยิ่งในเชิงยุทธศาสตร์นะครับ เพราะว่าถ้าวันดีคืนดีประเทศผู้ผลิตเกิดไม่อยากขายชิปให้จีนขึ้นมา โรงงานทั่วประเทศเนี่ยอาจจะต้องหยุดชะงักเลย เศรษฐกิจอาจจะพังพินาศได้เลยทีเดียว ซึ่งท่ามกลางความกังวลนี้เนี่ยชายคนหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่า Richard Chang อดีตผู้บริหารมากประสบการณ์ที่เคยทำงานกับ Texas Instruments ยักษ์ใหญ่ด้านชิปของอเมริกามานานกว่า ยี่สิบ ปี เขามีความคิดที่แตกต่างออกไป เขาฝันที่จะสร้างบริษัทผลิตชิปสัญชาติจีนที่สามารถที่จะยืนหยัดบนเวทีโลกได้ ในปี สองพัน นะครับ ด้วยวิสัยทัศน์ดังกล่าวนี้ และแน่นอนว่าด้วยการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากรัฐบาลปักกิ่ง บริษัท Semiconductor Manufacturing International Corporation หรือ SMIC จึงได้ถือกำเนิดขึ้นมา แต่การที่จะสร้างบริษัทผลิตชิปหรือที่เรียกว่า Foundry มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเหมือนเปิดร้านกาแฟนะครับ อุตสาหกรรมนี้เนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมที่เผาเงินมากที่สุดในโลก โรงงานผลิตชิปหรือที่เรียกว่า Fab หนึ่งแห่ง อาจต้องใช้เงินลงทุนสูงถึงหลายแสนล้านบาท ต้องใช้เครื่องจักรที่ล้ำสมัยที่สุด ซึ่งส่วนใหญ่ก็ต้องนำเข้า และที่สำคัญที่สุดก็ต้องมีคนหรือวิศวกรที่มีทักษะและความรู้ความสามารถ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่หาได้ยากยิ่ง SMIC ในช่วงเริ่มต้นจึงเป็นเหมือนเด็กทารกที่ต้องแข่งวิ่งกับนักวิ่งโอลิมปิกอย่าง TSMC และ Samsung เงินทุนก็ต้องระดมอย่างยากลำบาก เพราะนักลงทุนส่วนใหญ่ก็มองว่าบริษัทจีนหน้าใหม่จะเอาอะไรไปสู้กับเจ้าตลาดได้ เทคโนโลยีก็ตามหลังอยู่หลายขุม แถมบุคลากรเก่งๆก็ทำงานอยู่กับคู่แข่งแทบจะหมดแล้ว Richard Chang จึงต้องใช้ connection ทั้งหมดที่มีนะครับไปดึงตัววิศวกรเก่งๆจากไต้หวันให้ย้ายมาทำงานกับ SMIC โดยเสนอผลตอบแทนที่สูงลิบลิ่ว ขณะที่รัฐบาลจีนก็อัดฉีดความช่วยเหลือทุกวิถีทาง ทั้งเงินอุดหนุน การลดหย่อนภาษี และสิทธิประโยชน์ต่างๆ เพราะมองว่า SMIC ไม่ใช่แค่บริษัทนะครับ แต่คือความหวังทางเทคโนโลยีของชาติ SMIC ค่อยๆเติบโตขึ้น โดยใช้กลยุทธ์หลีกเลี่ยงการปะทะกับยักษ์ใหญ่โดยตรง พวกเขาไม่ได้เริ่มจากการทำชิปที่ล้ำหน้าที่สุด แต่เน้นไปที่ชิปรุ่นเก่าหรือที่เรียกว่า Mature Node สำหรับใช้ในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั่วไปที่ไม่ต้องการความซับซ้อนสูง ซึ่งเป็นตลาดขนาดใหญ่และมีความต้องการคงที่ ทำให้บริษัทเริ่มมีรายได้และสร้างฐานลูกค้าในประเทศได้ แต่เส้นทางของมังกรตัวนี้เนี่ยก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะครับ เพราะพายุลูกแรกกำลังจะพัดเข้ามาทดสอบพวกเขาในไม่ช้า เพราะเพียงแค่ สาม ปีหลังก่อตั้ง ในปี สองพันสาม พายุลูกแรกก็มาถึงในรูปแบบของหมายศาลนะครับ TSMC ราชันแห่งวงการ Foundry ได้ยื่นฟ้อง SMIC ในศาลสหรัฐอเมริกา ข้อหาหนักเลยนะครับ ก็คือขโมยความลับทางการค้าและทรัพย์สินทางปัญญา TSMC อ้างว่าอดีตพนักงานของพวกเขาที่ย้ายไปทำงานกับ SMIC ได้นำเอาข้อมูลสำคัญติดตัวไปด้วย คดีความนี้เนี่ยถือเป็นเรื่องใหญ่มากสำหรับบริษัทใหม่อย่าง SMIC มันสั่นคลอนทั้งสถานะทางการเงินและชื่อเสียงของบริษัทในเวทีโลก การต่อสู้ทางกฎหมายที่ยาวนานและมีค่าใช้จ่ายสูงทำให้ SMIC ต้องสูญเสียทรัพยากรที่พวกเขาควรจะเอาไปใช้ในการวิจัยและพัฒนาไปอย่างมหาศาล สุดท้ายในปี สองพันห้า SMIC ก็ยอมยุติคดีด้วยการยอมความ โดยต้องจ่ายเงินค่าเสียหายให้ TSMC เป็นเงินถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ และยังต้องมอบหุ้นของบริษัทส่วนหนึ่งให้กับ TSMC อีกด้วย ต้องบอกว่าบทเรียนครั้งนี้เนี่ยมันเจ็บปวด แต่มันก็ล้ำค่ามากๆนะครับ มันสอนให้ SMIC รู้ว่าในสงครามนี้เนี่ยการพึ่งพาคนอื่นหรือทางลัด ไม่ใช่คำตอบที่ยั่งยืนเลยนะครับ บริษัทต้องสร้างเทคโนโลยีของตัวเองขึ้นมาให้ได้ เพื่อที่จะไม่ต้องเจอกับปัญหาแบบนี้อีกในอนาคต SMIC เริ่มวางกฎเกณฑ์ภายในที่เข้มงวดขึ้น และมุ่งมั่นพัฒนาเทคโนโลยีของตัวเองอย่างจริงจัง แต่พายุลูกแรกเนี่ยเทียบไม่ได้เลยนะครับกับพายุลูกที่สองที่กำลังจะมาถึง ซึ่งเป็นพายุที่ไม่ได้มาจากคู่แข่งทางธุรกิจ แต่มาจากมหาอำนาจของโลกโดยตรง ในช่วงทศวรรษที่ สองพันสิบ เป็นต้นมา ความขัดแย้งระหว่างสหรัฐอเมริกาและจีนเนี่ยมันเริ่มทวีความรุนแรงขึ้นในทุกมิตินะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของเทคโนโลยี สหรัฐมองว่าการเติบโตทางเทคโนโลยีของจีนโดยเฉพาะในอุตสาหกรรมชิปเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของชาติ และแล้วในปี สองพันยี่สิบ สิ่งที่ SMIC กลัวที่สุดก็เกิดขึ้นนะครับ สหรัฐได้ประกาศใส่ชื่อ SMIC เข้าไปในบัญชีรายชื่อนิติบุคคลหรือ Entity List การติดอยู่ใน list นี้เนี่ยเปรียบเสมือนการถูกตัดออกจาก supply chain ของอเมริกาโดยสิ้นเชิง SMIC ไม่สามารถเข้าถึงเทคโนโลยี ซอฟต์แวร์ หรือเครื่องจักรใด ๆ ที่มีต้นกำเนิดจากสหรัฐได้อีกต่อไป ซึ่งนี่คือหายนะของจริงนะครับ เพราะอุตสาหกรรมชิปทั้งระบบเนี่ยมันเชื่อมโยงกับเทคโนโลยีของอเมริกาอย่างแยกไม่ออก แต่สิ่งที่เจ็บปวดที่สุดก็คือการถูกตัดขาดจากเครื่องจักรที่สำคัญที่สุดในการผลิตชิปขั้นสูง นั่นก็คือเครื่อง EUV Lithography จากบริษัท ASML ของเนเธอร์แลนด์ เราอาจจะต้องอธิบายเรื่องนี้กันสักนิดนะครับ ให้เรานึกภาพการสร้างชิปเหมือนการวาดภาพวงจรอิเล็กทรอนิกส์ที่เล็กมากๆ ลงบนแผ่นซิลิคอน เครื่อง lithography ก็คือปากกาที่ใช้วาด ถ้าอยากวาดเส้นให้เล็กและคมชัดมากๆ ก็ต้องใช้ปากกาหัวแหลมสุดๆ ซึ่งเครื่อง อี ยู วี ก็เปรียบเสมือนปากกาหัวแหลมที่ดีที่สุดในโลกในตอนนี้ทำให้สามารถผลิตชิปขนาดเล็กกว่า เจ็ด นาโนเมตรได้ แต่ SMIC กลับถูกแบน ไม่สามารถซื้อปากกาที่ดีที่สุดด้ามนี้ได้ ขณะที่คู่แข่งอย่าง TSMC และ Samsung พวกเขามีใช้กันหมดแล้วนะครับ นี่คือสถานการณ์ที่เรียกได้ว่าหลังชนฝาของจริง SMIC ถูกตัดแขนตัดขา ถูกปฏิเสธไม่ให้ใช้เครื่องมือที่ดีที่สุด โลกทั้งใบจับตามองว่ามังกรตัวนี้เนี่ยจะต้องยอมจำนนในท้ายที่สุด แต่ SMIC เลือกที่จะไม่ยอมแพ้นะครับ พวกเขาปรับกลยุทธ์ครั้งใหญ่ อย่างแรกก็คือหันกลับไปให้ความสำคัญกับสิ่งที่ตัวเองทำได้ดีอยู่แล้ว นั่นก็คือตลาดชิปรุ่นเก่า หรือ Mature Node ซึ่งไม่จำเป็นต้องใช้เครื่อง อี ยู วี ชิปเหล่านี้เนี่ยยังคงเป็นที่ต้องการมหาศาลในอุตสาหกรรมรถยนต์ อุปกรณ์ ไอ โอ ที และการจัดการพลังงาน ในช่วงที่โลกกำลังเผชิญกับภาวะชิปขาดแคลน กลยุทธ์นี้กลับกลายเป็นว่าถูกต้องอย่างไม่น่าเชื่อนะครับ มันทำให้ SMIC ยังคงมีรายได้หล่อเลี้ยงบริษัทต่อไปได้ อย่างที่สองก็คือการทำสิ่งที่หลายคนคิดว่าเป็นไปไม่ได้นั่นก็คือ การพยายามสร้างชิปขั้นสูง โดยไม่ใช้เครื่องมือที่ดีที่สุด SMIC หันไปใช้เครื่องจักรรุ่นเก่าที่เรียกว่า ดี ยู วี Lithography ซึ่งเปรียบเสมือนปากกาที่หัวมันทู่กว่านะครับ มาพยายามวาดเส้นให้เล็กและคมเหมือนที่เครื่อง อี ยู วี ทำ ด้วยเทคนิคที่เรียกว่า Multi Patterning หรือการวาดซ้ำๆลงบนจุดเดิมหลายๆ ครั้ง เพื่อให้ได้เส้นที่เล็กลง มันเป็นวิธีที่ซับซ้อนกว่ามาก มีโอกาสผิดพลาดสูงกว่า และมีต้นทุนที่แพงกว่า แต่ภายใต้การนำของ Leang Mong ซง หนึ่งในผู้บริหารระดับสูง ซึ่งเป็นอดีตมือดีจากทั้ง TSMC และ Samsung ทีมวิศวกรของ SMIC ก็ทำงานกันอย่างหามรุ่งหามค่ำเพื่อเอาชนะข้อจำกัดนี้ให้ได้ และแล้วในเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบสาม โลกก็ต้องตกตะลึงนะครับ เมื่อหัวเว่ยบริษัทจีนที่ถูกสหรัฐแบนเช่นกัน ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ Mate หกสิบ Pro และเมื่อมีการแกะเครื่องดูก็พบกับเรื่องช็อกวงการนะครับ เพราะชิปที่อยู่ข้างในก็คือชิป Kirin เก้าพัน เอส ซึ่งเป็นชิปที่ผลิตด้วยเทคโนโลยีกระบวนการ เจ็ด นาโนเมตร และผู้ที่ผลิตมันก็คือ SMIC นั่นเอง และนี่คือช่วงเวลาแห่งการประกาศศักดานะครับ มันคือการส่งสัญญาณไปถึงวอชิงตันว่า แม้คุณจะกีดกันเราทุกวิถีทาง แต่เราก็ยังหาวิธีที่จะก้าวไปข้างหน้าได้ มันอาจจะไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุด ไม่ได้มีประสิทธิภาพสูงสุด แต่พวกเราทำได้ เหตุการณ์นี้ได้ส่งแรงสั่นสะเทือนไปทั่วโลกเทคโนโลยีนะครับ มันพิสูจน์ให้เห็นถึงความมุ่งมั่นและความสามารถในการปรับตัวของ SMIC และแสดงให้เห็นว่ามาตรการคว่ำบาตรแม้มันจะสร้างความเจ็บปวด แต่ก็อาจจะไม่สามารถหยุดยั้งการพัฒนาของจีนได้อย่างสมบูรณ์ คำถามสุดท้ายที่น่าสนใจก็คือ แล้วในปัจจุบันเนี่ย SMIC ยืนตรงไหนของสมรภูมินี้นะครับ ซึ่งจากข้อมูลล่าสุด SMIC ได้ก้าวขึ้นมาเป็นผู้ผลิตชิปแบบ Foundry ที่ใหญ่เป็นอันดับ สาม ของโลกแล้วนะครับแซงหน้าคู่แข่งอย่าง Global Foundry ของสหรัฐ และ ยู เอ็ม ซี ของไต้หวันได้สำเร็จ นี่คือความสำเร็จที่น่าทึ่งสำหรับบริษัทที่เคยเป็นม้านอกสายตา และต้องเผชิญกับมรสุมมานับครั้งไม่ถ้วน แต่เรื่องราวมันยังไม่จบแค่นั้นนะครับ แม้ SMIC จะใหญ่เป็นอันดับ สาม แต่รายได้ส่วนใหญ่ของพวกเขายังคงมาจากตลาดชิปรุ่นเก่าหรือ Mature Nodes ซึ่งมีกำไรไม่สูงมากนัก ในขณะที่สมรภูมิที่ทำกำไรได้มากที่สุดคือชิปที่ล้ำหน้าที่สุดหรือ Advanced Nodes ที่ต่ำกว่า ห้า นาโนเมตร ซึ่งใช้ใน เอ ไอ และสมาร์ทโฟนเรือธง ตลาดนี้ยังคงถูกผูกขาดโดย TSMC และ Samsung อย่างสมบูรณ์แบบ ช่องว่างทางเทคโนโลยีตรงนี้เนี่ยยังคงห่างไกลกันอยู่หลายปี พูดง่ายๆก็คือ SMIC ชนะในเกมปริมาณ แต่ยังคงตามหลังในเกมคุณภาพและความล้ำสมัย คำถามคืออนาคตของ SMC จะเป็นอย่างไรต่อ มันคือประเด็นที่น่าสนใจมากๆนะครับ เพราะว่าจุดแข็งที่สุดของ SMIC ในวันนี้เนี่ยไม่ใช่เทคโนโลยี แต่คือตลาดในประเทศ รัฐบาลจีนมีนโยบายที่ชัดเจนในการสนับสนุนให้บริษัทในประเทศ หันมาใช้ชิปที่ผลิตเองเพื่อลดการพึ่งพาจากต่างชาติให้ได้มากที่สุด ซึ่งนี่คือตลาดขนาดมหาศาลที่พร้อมจะอ้าแขนรับผลิตภัณฑ์ของ SMIC อยู่แล้ว นอกจากนี้ SMIC ยังกำลังพยายามสร้าง Ecosystem ของชิปของตัวเองขึ้นมา โดยร่วมมือกับมหาวิทยาลัยในจีนเพื่อสร้างบุคลากร และทำงานร่วมกับบริษัทผู้ผลิตเครื่องจักรในจีน อย่างบริษัทที่มีชื่อว่า Naura เพื่อพยายามลดการพึ่งพาเครื่องจักรจากต่างประเทศ เป็นการสร้าง supply chain ของตัวเองขึ้นมาให้ได้ครบวงจร อนาคตของ SMIC จึงขึ้นอยู่กับการสร้างสมดุลระหว่างสองสิ่งนี้ ก็คือการครองตลาดในประเทศที่รัฐบาลหนุนหลังอย่างเต็มที่ และการพยายามไล่ตามเทคโนโลยีของคู่แข่งระดับโลกให้ทัน ซึ่งเป็นโจทย์ที่ท้าทายอย่างยิ่ง ภายใต้ข้อจำกัดทางการค้าที่มันยังคงอยู่ เรื่องราวของ SMIC มันจึงเป็นมากกว่าแค่เรื่องของบริษัทบริษัทเดียวนะครับ แต่มันสะท้อนภาพการแข่งขันทางภูมิรัฐศาสตร์ของโลกยุคใหม่ ที่เทคโนโลยีได้กลายเป็นหัวใจสำคัญของอำนาจ มันคือบทพิสูจน์ของความพยายามในการดิ้นรน เพื่อพึ่งพาตนเองของชาติมหาอำนาจ และเป็น case study ที่น่าติดตามนะครับว่า ท่ามกลางโลกที่กำลังแบ่งขั้วทางเทคโนโลยี มังกรตัวนี้จะสามารถพังอาจขึ้นมาเป็นผู้เล่นระดับโลกอย่างแท้จริงได้หรือไม่ คำถามสุดท้ายที่เรื่องราวนี้ทิ้งไว้ให้เราคิดก็คือ การเดินทางของ SMIC จะกลายเป็นพิมพ์เขียวให้ประเทศอื่น ๆ ที่ต้องการสร้างอธิปไตยทางเทคโนโลยีของตัวเองหรือไม่ และโลกของเรากำลังมุ่งหน้าไปสู่ยุคที่อาจจะมีมาตรฐานเทคโนโลยีสองระบบ ระบบหนึ่งนำโดยอเมริกาและอีกระบบหนึ่งนำโดยจีนจริง ๆ หรือไม่ นี่คือคำถามที่การเดินทางของ SMIC จะเป็นหนึ่งในตัวแปรสำคัญที่ให้คำตอบเราในอนาคตนั่นเองครับผม สำหรับเรื่องราวของบริษัท SMIC ใน อี พี นี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับพอดแคสต์ใน อี พี นี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจาก Counterpoint Research Reuters Eastmoney Anandtech Semi และ Wikipedia
สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ ไลน์ แอดที่ แอท ธราดล แอท ที เอช เอ อาร์ เอ ดี เอช โอ แอล สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ผมก็จะส่งสาระดีๆ พอดแคสต์ดีๆ ให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับ สำหรับใน อี พี นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผม สวัสดีครับ